คุณค่าสามัญกับคุณค่าเฉพาะตัว ถ้าบอกเล่าข้อมูลเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าและบริการไม่ได้ ลูกค้าก็ย่อมไม่รู้สึกว่ามันเป็นของที่มีค่าควรจ่ายเงินซื้อ พอได้ฟังแบบนี้แล้วเริ่มเข้าใจความสำคัญของการบอกเล่าข้อมูลเพื่อเพิ่มคุณค่าแล้วใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลที่จะช่วยเพิ่มคุณค่าได้ คือข้อมูลแบบไหนล่ะ ถ้าจะว่ากันแบบง่ายๆ คุณค่าหรือ value เนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆ ได้แก่ คุณค่าสามัญกับคุณค่าเฉพาะตัว มาดูคุณค่าสามัญกันก่อน คุณค่าสามัญคือลักษณะหรือคุณสมบัติที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในสังคมว่ามีคุณค่าหรือมองว่าเป็นเรื่องที่ดี ตัวอย่างเช่น ด้วยความที่คนฉลาดระดับหัวกะทิของญี่ปุ่นมักเรียนที่มหาวิทยาลัยโตเกียว สิ่งที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษามหาลัยโตเกียวจึงถูกมองว่าเป็นของดี เช่น เครื่องเขียนที่นักศึกษามหาลัยโตเกียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้ หรือถ้าจะเอาสินค้าของจริงเลยก็อย่างเช่น สมุดโน้ตที่นักศึกษามหาลัยโตเกียวคิดค้นขึ้น ที่เป็นที่นิยมและขายได้ในราคาแพงกว่าสมุดโน้ตทั่วไปอยู่พอสมควร สินค้าใดๆก็ตามที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ในตลาดรู้สึกว่ามีคุณค่าจะขายได้แพงกว่าสินค้าประเภทเดียวกัน แต่ผู้บริโภคไม่รู้สึกว่ามีคุณค่า ที่พบบ่อยก็เช่นสินค้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ สินค้าที่คนมีชื่อเสียงแนะนำหรือให้การรับรอง งานฝีมือจากตระกูลช่างที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน หรืออะไรก็ตามที่เป็นของหายาก มีประวัติยาวนาน เป็นของขึ้นชื่อ สินค้าและบริการที่มีคุณสมบัติที่ว่านี้ ล้วนขายได้ในราคาแพงทั้งสิ้น และที่สำคัญ ส่วนใหญ่แล้วคุณค่าสามัญไม่มีต้นทุนการผลิต แต่กลับช่วยให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ที่น่าเสียดายก็คือผู้บริหารและพนักงานที่ผมมีโอกาสได้พบปะพูดคุยแทบทั้งหมด ไม่มีความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณค่ากับการกำหนดราคาอย่างลึกซึ้งทั้งที่มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อธุรกิจอย่างยิ่งแท้ๆ คุณค่าสามัญ สิบสี่ อย่าง คุณค่าสามัญหลักๆมีอยู่ สิบสี่ อย่าง ลองศึกษาแล้วนำไปประยุกต์ใช้กับสินค้าและบริการของคุณดูนะครับ หนึ่ง งานแฮนด์เมด จากช่วงยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองและประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บริษัทแทบทั้งหมดจึงหันไปผลิตแบบอุตสาหกรรมเพื่อให้ทันกับความต้องการของความต้องการของผู้บริโภค ส่งผลให้งานแฮนด์เมดหรืองานที่ผลิตด้วยมือคนกลายเป็นของที่มีคุณค่ามากกว่าไปโดยปริยาย สอง ของที่มีน้อย หายาก ไม่มีใครอื่นทำได้ หรือต้องใช้เวลานาน ผู้บริโภคจำนวนมากไม่ต้องการของที่เหมือนๆกับคนอื่น ความหายากจึงเป็นคุณค่าที่ขายได้เสมอ สาม มีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้สร้างสรรค์หรือเลือกสรร สี่ มีประวัติความเป็นมายาวนาน สืบทอดต่อกันมาหลายรุ่น และมีเอกสารหรือหลักฐานในประวัติศาสตร์มายืนยัน ห้า เป็นสิ่งที่ชนชั้นสูง บุคคลในประวัติศาสตร์ หรือคนมีชื่อเสียงใช้เป็นประจำ หก ไม่สามารถหาซื้อทางออนไลน์ได้ เจ็ด เป็นของที่ต้องเสาะแสวงหามาเองด้วยความยากลำบาก แปด มีการจดสิทธิบัตร เก้า มีความลับอยู่เบื้องหลังการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใครได้ฟังก็ต้องทึ่ง สิบ มีหลักฐานสนับสนุน หรือได้รับการยอมรับจากองค์กรวิจัยระดับโลก สิบเอ็ด ทนทานใช้งานได้นานปี สิบสอง ผ่านการทดสอบมานับครั้งไม่ถ้วน สิบสาม มีการรับประกันที่ยอดเยี่ยม สิบสี่ เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ หากใช้คุณค่าสามัญร่วมกับราคาเปรียบเทียบในการกำหนดราคา ผลที่ได้จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก และด้วยความที่การเพิ่มคุณค่าไม่จำเป็นต้องใช้ต้นทุน คุณจึงสามารถขึ้นราคาได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรในตัวสินค้าหรือบริการเลย วิธีนำคุณค่าสามัญมาช่วยในกลยุทธ์ขายแพงอย่างละเอียดจะอยู่ในบทถัดไป ตอนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าอีกประเภท ซึ่งก็คือคุณค่าเฉพาะตัวกันก่อนครับ คุณค่าเฉพาะตัวที่ช่วยให้ขึ้นราคาได้ในพริบตา ทีนี้เราจะมาดูเรื่องคุณค่าเฉพาะตัวกันบ้าง หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าคุณค่าเฉพาะตัวต่างจากคุณค่าสามัญยังไง ถ้าให้ตอบแบบง่ายๆก็คือ คุณค่าสามัญเป็นคุณค่าที่ใครๆก็รับรู้ มันจึงช่วยให้เราขึ้นราคาได้ง่าย แต่ก็ยังไม่สุด ทว่าคุณค่าเฉพาะตัวเป็นคุณค่าที่สามารถตอบสนองความต้องการส่วนตัวของผู้บริโภคได้ หากสินค้าและบริการมีคุณค่าเฉพาะตัว ผู้ขายก็จะสามารถกำหนดราคาได้อย่างอิสระ หรือพูดอีกอย่างก็คือ หากเพิ่มคุณค่าเฉพาะตัวเข้าไปในสินค้าและบริการได้ ของถูกจะกลายเป็นของแพงลิบลิ่วได้ในพริบตาเลยทีเดียว เพื่อให้เข้าใจคุณค่าเฉพาะตัวดียิ่งขึ้น เราต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนว่าแท้จริงแล้วลูกค้าซื้ออะไรกันแน่ ผู้ขายมักคิดว่าลูกค้าซื้อสินค้าและบริการที่เรานำเสนอ แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกลงไปก็จะพบว่าจริงๆแล้วผู้บริโภคซื้อคุณค่าที่ได้รับจากสินค้าและบริการนั้นๆต่างหาก และยิ่งรู้สึกว่าคุณค่าที่ได้รับมีมากเท่าไหร่ ผู้บริโภคก็ยิ่งพร้อมจ่ายแพงขึ้นเพื่อให้ได้มามากเท่านั้น คุณค่าที่ได้รับที่ว่านี้ก็คือคุณค่าเฉพาะตัวนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ลูกค้าบางคนซื้อสูทหรูหราราคาแพง เพราะต้องการความพึงพอใจ หรือไม่ก็อยากมีภาพลักษณ์ที่ดูดี เพื่อให้ผู้คนปฏิบัติตัวกับเขาดีเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้คุณค่าเฉพาะตัวนี้มาครอง ลูกค้าจะยอมจ่ายเงินมากขึ้นแบบไม่สนเลยว่า แท้จริงแล้วต้นทุนการผลิตของสูทตัวนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ พ่อแม่บางคนตัดสินใจซื้อรถมินิแวน เพราะอยากไปเที่ยวทั้งครอบครัวและอยากให้ลูกๆได้มีความทรงจำดีๆ หรือไม่ก็อาจเพราะวันปกติพ่อมัวแต่ยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีเวลาให้ เลยอยากเป็นพ่อที่ดีในวันหยุดให้กับลูก คนที่ซื้อรถสปอร์ตหรูเองก็เช่นกัน พวกเขายอมทุ่มเงินแบบไม่สนราคา ก็เพราะคุณค่าที่จะได้จากรถ เช่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกทึ่ง หรือทำให้ดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นในสายตาของสาวๆ หากมองให้กว้างขึ้นไปอีก เราจะเห็นว่าบางคนไม่ได้ซื้อสินค้าหรือบริการเพราะอยากได้หรืออยากใช้มันด้วยตัวเองด้วยซ้ำ เช่น บางคนยอมจองห้องในโรงแรมห้าดาว หรือจองโต๊ะในภัตตาคารหรู เพราะต้องการซื้อใจลูกค้าในการเจรจาธุรกิจ แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไร ผู้บริโภคก็ไม่ได้ซื้อเพราะตัวสินค้าหรือบริการเลย เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคุณค่าเฉพาะตัวมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อแค่ไหน ยิ่งถ้าคำนึงถึงภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน การไม่ใส่ใจเรื่องนี้ก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง บางคนอาจคิดว่าถ้าไม่ได้อยากเจาะกลุ่มลูกค้าตลาดบน ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องคุณค่าเฉพาะตัว แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เพราะหากคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว คุณจะพบว่าคุณค่าเฉพาะตัวมีอิทธิพลต่อลูกค้าทุกระดับเลย โลกนี้มีบริษัทที่นำเสนอสินค้าและบริการราคาสูงลิบให้กับคนจำนวนน้อยนิด แล้วก็มีบริษัทที่นำเสนอของสำหรับผู้บริโภคที่มีรายได้รองลงมาลดหลั่นไปเรื่อยๆจนถึงกลุ่มล่างสุด สิ่งที่ควรทำจึงเป็นการหาคำตอบให้ได้ว่า คุณต้องการนำเสนอสินค้าหรือบริการให้ลูกค้าระดับไหน แล้วใช้คุณค่าเฉพาะตัวมาช่วยเพื่อให้สามารถเรียกราคาที่สูงที่สุดสำหรับตลาดนั้นได้